แนนชลิตา แจงเหตุออกวงการไปนาน 12 ปี ห่างหายจากละครไปนานเลยทีเดียวสำหรับแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ ที่ตอนนี้เจ้าตัวกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของน้องธัชชะ ก่อนหน้านี้ควงลูกชายมาเปิดใจผ่านทางรายการ ถึงภาวะซึมเศร้าในช่วงหลังคลอด พร้อมทั้งเหตุผลที่หายหน้าจากวงการบันเทิงไปนานกว่า 12 ปี ถามว่าจากเป็นนางเอกไปเป็นคุณแม่แตกต่างกันเยอะไหม แนนได้ตอบว่าชีวิตพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ก่อนเราเป็นผู้หญิงทำงาน ถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเราก็เฮ้ย ทำไมต้องมาอยู่กับแบบนี้ทุกวัน ชีวิตเราไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อน ต้องทำตัวยังไงก็เรียกว่าเปลี่ยน แล้วตอนนี้ก็คือความสำคัญลูกมาเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ตัวเราสำคัญที่สุดก่อน ชีวิตเราเลิกงานก็ไปกินข้าวกับแฟนดูหนังกับแฟน เสาร์อาทิตย์อยากไปเที่ยวไหนก็ไป พอมีลูกก็ไม่ได้ เฮ้ย ลูกไปด้วยได้ไหม ที่ที่ไปต้อนรับเด็กไหม เหนื่อยค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วพอลูกเริ่มโต3 ขวบกว่า รู้เรื่องแล้ว ถามต่ออีกว่าเห็นว่าตอนคลอดใหม่ๆมีอาการ แนนได้ตอบว่ามีค่ะ หลัง6 โมงเย็น หลังจากเลี้ยงลูกปั๊มนมให้นมพอทุกวันมันเป็นลูปเดิม คือทุก3 ชั่วโมงปั๊มนม เสร็จเอาลูกเข้าเต้านอน ก็ช่วงนั้นเรามานั่งกินข้าวคนเดียวไฟมืดๆ เราก็เริ่มร้อง เป็นอารมณ์แบบทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ ทำไมเราต้องมาเลี้ยงเด็กที่เราเจอเขาครั้งแรก ความรักมันยังไม่เกิดหรอก มันค่อยๆซึมซับ ค่อยๆมีสายใยความผูกพัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นอารมณ์เศร้า แต่ก่อนออกไปทำงานได้ ตอนนี้เราต้องอยู่บ้านทุกวันเป็นอารมณ์แบบว่าชีวิตเราไม่มีความหมายเลย เหนื่อยจังเลย เมื่อถามว่าปิดอู่เลยเหรอ แนนได้ตอบว่าปิดเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะเลี้ยงทัชชาให้ดีที่สุด โลกตอนนี้มันไม่ได้น่าอยู่เหมือนสมัยตอนเราเด็กๆ เราคิดว่าอยากจะเลี้ยงคนคนเดียวทุ่มเทความสามารถทั้งหมดที่เรามีให้เขา ถามว่าเห็นว่าคุณตาหลงน้องทัชชามาก สปอยไหม แนนได้ตอบว่าทัชชาสนิทกับคุณตามาก อยากไปหาตาที่จันทร์ชอบทะเล อยากได้รีสอร์ทตา ชอบกินทุเรียนเหมือนตา เขาขอรีสอร์ทตา ขอเรื่องใหญ่เลย เมื่อถามว่าช่วงที่หายไปจากละคร 12 ปีใช่ไหม แนนตอบว่า 10 กว่าปี เพราะว่ามีครอบครัวมีลูก แล้วช่วงหลังบทที่ได้เป็นแม่อะไรอย่างนี้ เรารู้สึกว่าเราไม่อิน เรายังไม่ได้มีครอบครัว หรือบางทีเป็นตัวร้ายกรีด เรารู้สึกว่าไม่มีเหตุผลที่จะร้าย เรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อ พอเราไม่เชื่อเราก็เลยไม่รับ แค่นั้นเอง